วันนี้ เราก็จะมานำเสนอเมนูครับ รอบเย็นของเรานะครับ นี่ก็คือมะละกอ ที่ปอกแล้วนะครับ นี่ก็คือข้าว ปอกมะละกอได้ครึ่งหนึ่งครับ มะละกอ จะหาบๆแล้วนะฮะ อ่ะมาถ่ายให้พ่อ ถ่ายหันมาทางพ่อจะสวัสดีผู้คน
10 นาทีใช่ไหม
ถ่ายยกถ่ายเลย ไม่ต้องวางนั่นแหละ สวัสดีครับเทพซ่าพากินอยู่แบบคนพิการครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้จะมานำเมนูเสนอเมนูก็คือแกงอ่อมหมูใส่มะละกอนะครับ มะละกอก็ หวานด้วยกรอบด้วยนะฮะ อันนี้ข้าวยังไม่ชักยังไม่หุงข้าวเลย เปิดดูดิ น้ำเดือดยัง แล้วถ่ายท่านผู้ชมด้วยโอ้ยังไม่เดือดเลย สต็อปไปก่อน และแล้วก็เดือดแล้วนะครับ เดือดปุดๆเลยเอามะละกอใส่ได้ ใส่หมดเลยมืออย่าไปวางใกล้ขนาดนั้นเอาขึ้นมาอีกหน่อย ประมาณนั้นแหละ
ไม่เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็น
ก็ค่อยๆว่า
หวานจริง
เอา ตะหลิวดันลงไปลูก
โอเค
แกงอ่อมมะละกอใส่หมูนะครับ ก็เป็นเมนูแบบบ้านๆเนาะ เป็นเมนูแบบบ้านๆ มื้อเย็นของเรา ทำกินไปนะครับ ตามแบบฉบับบ้านๆเอา ไปใส่ฉีกใส่ดิ ฉีกใส่แล้วก็ปิดฝาเลย ฉีกใส่ไปแล้วก็ปิดฝาเลยลูก รอน้ำเดือดแล้วเราค่อย ลองชิมดูว่ามัน work หรือเปล่านะ ก็ให้ดูธรรมชาติไปด้วยนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะฮะ ธรรมชาติบ้านเรามันก็ไม่มีอะไรมากมาย ขอไปด้วยที่กล่องสั่นนะครับ ก็จะมาดู อันนี้คือแม่ครัวของเราครับ กำลังเดือดปุดๆเลยนะครับ เอา รีบปิดฝาซะ เอาสักหน่อย เงียบมากๆครับ บรรยากาศที่บ้าน เป็นเวลาที่เงียบที่สุดเลย ทั้งลม ทั้งเสียงนกต่างๆนานานะฮะ เงียบกริบ เดี๋ยวอีกประมาณ 5 โมง 5 โมงเย็นนะครับ นกก็จะเข้ารัง เสียงสะเบงเซ็งแซ่ไปหมดครับ เดี๋ยวมารับฟังกันอีกทีเนาะ
สั้น
และแล้วแกงอ่อมของเราก็สุกแล้วนะครับ เอาถ่ายหน่อยใกล้ๆ เบาๆ ค่อยๆ ช้าๆ สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปนี้ไม่นานนะ มา ค่อยๆ ช้าๆ อาจจะสั่นนิดหน่อยครับ ไม่ใช่ตื่นกล้องนะครับ หิวข้าว <laughs> บ๊ายบาย ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เทพกับลูกนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนพ่อลูกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ